จับมันดิเฮียจับมันดิ ไม่มันทีมผมไม่ใช่สีเหลืองอ่ะ
โอ้
จับผม
ว่าไม่มีค้อนพาส่งเว้ยวันนี้
จับมันดิเฮีย เออโหกูคือผู้เหลือรอด
แตรด แตรด ตริว โอ้จะพังไหนก็ไม่ต่างกันเลยนี่ เหมือนใครเหมือนใครเตะขัดขาผมเลย ฮึบ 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 ว้าว
เราหน่อยยังไม่
ฮึบ มันไม่มีไอ้นี่นี่เอง
ไม่เห็นก็แย่ละเป็นเป็นล้านรอบแล้ว
นี่ชิวๆครับชิวๆ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ให้น้องเขามา ฮึบ ฮึบ เฮ้ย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  โอ้ไม่ได้ที่หนึ่งเซ็งเลย ชิว อ่าฮะ ถ้าอยู่หลังสุดไม่ควรได้ไม่ควรใช้ทาง shortcut เบียดกันขี้แตกโอ้ ลูกบอลว่ะ เฮ้ยลูกบอลมันเปลี่ยนทิศด้วยเว้ย อ๋อเปลี่ยนอยู่แล้ว ฮะจะขึ้นทำไมวะ ไม่ทันโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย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 จอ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  อ๋อ
เนี่ยสุดท้าย พูดสุดท้ายเหี้ย
ฮึบอ่าโอ้ยโทษทีเพื่อน นุขอเวลาสักสามนาที ฮึบฮึบฮึบโอ้ เหมือนจะได้แต่เฟล เฮ้ย Save save play safe play safe อะไรเพื่อนจะจับผมเหรอ ฮึบชิว อ่าคนนั้นเขาเกือบ บัลเล่อยู่บัลเล่อยู่ในคนอ้าวนกนก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกมมันบั๊กมาก ว่าแล้ว ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย
เหลือแปดคนแล้ว ถ้าไม่เตะบอลก็ final เลย
ไม่เกี่ยวอ่ะผมพลาดตรงที่ผมแม่งเสียสมาธิแล้วผมผมโดนเกมแม่งบั๊กแล้วแม่งเสียสมาธิไอ้สัตว์ แม่งเลยเตะคอนั่นเลย
ติ๊ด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  ดัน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 โอ้โห บ้า สี่ต่อสี่เนี่ยนะ ไอ้บ้าไอ้บ้า เฮ้ยโอ้โห ถอยไปด้วย ฮึบโอ้ ฮัท โอ้ยเกือบแล้ว เข้าดิเข้าดิ โอ้ไม่เข้าอ่ะโถ่เอ้ย ไอ้ นั่นแหละสวยเพื่อน ตรงไหนตรงไหน เฮ้ยไม่ทันโอ้โห เข้าไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเอ้ยไม่ทันเขาเร็วกว่า อุ้ยคอนช่วยไว้
อย่า สวยน้อง
หนึ่งต่อหนึ่งอยู่
สวย
เฮ้ยคอนเปลี่ยนทิศ เฮ้ย สวยจัดเลยเพื่อนสองลูก เฮ้ยโอ้ย เอ้ย
วะ
เอ้ยโถ่ เฮ้ยเกือบ ไม่เกือบอะลงเต็มๆเลย เฮ้ย สักลูกเพื่อนสักลูกเออ ดับเบิล เฮ้ยโอ้โหไอ้บ้า เอ้ยเอ้าผิดที่ เหลือสี่คน
ฟักวะ
เหลือสี่คนถ้าไม่ Royal Fumble ก็ Fall Mountain ตึ๊ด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  Abandon Show เรื่องอะไรน้องอุตส่าห์มาถึง final ทั้งที
หยอดตาเด็ก
โหจำโชว์ดาวเว้ย เหลือสี่คน โอ้ย
นายต้องใส่หยอดด้วยเหรอวะ
อิ่มไปหน่อย ปึ๊บ โอ้ไม่ได้ อันไหนล่วง โอ้อันนี้เลยเหรอ
อืม ก็มี
อันไหนล่วง เอ้า ถ้าอันนี้ผมล่วงผมต้องข้ามไม่สิถ้าอันนู้นล่วงผมก็ข้ามอยู่ดี ยังพอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ ย้ำอีกทีว่าถ้าอันผมล่วงคือผมต้องเปลี่ยนเลย
เฮ้ย
อ่าที่ผมยังอยู่โอ้ประชันความถึกเลยนะเนี่ย เหลือกันสองคนละ ใครจะคำนวณดีกว่าใครจะถึกกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอุ้ยเกือบ โอ้คนนั้นก็เกือบ ตรงเนี้ยผมโดเอ้ยผมรอด ตรงนี้ผมรอด ขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อย ไม่มีทางเลือก อ๊บ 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 ใครใครจะทนดีกว่าก็ให้มันมา ให้เข้ามา จังหวะต้องใจเย็นๆอย่ารีบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะเมื่อกี้ การสวิงมันแปลกๆ เอ้ยเอ้ยอาการอย่าแหลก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 
สาม
Jesus Christ อืออุ้ยเกิดกระโดดเลยไปนิดนึงเกือบเกือบ ฮึบ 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 ฮึบ
ไปดิเฮีย
ฮึบ ฮึบ ว้าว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 เร็วแล้วเร็วแล้วเร็วมากเลย
โอ้ย